สบายดีพี่น้องป้องปายบัสคูสุขุน่มนี้เฮาพาน้องๆซ้อ,อมดนตรีพื้นเมืองเด้อพี่น้องเด้อเมนี้ได้อะดา้ดนตรีสิ้นใหม่มาเนาะไปซื้อนี่จับมาเรยใช้ซิ่งนะเออซือซ้อซื้อซิ่งมาเนาะสองร้อยห้าสิบบาทเป็นเงนนินเงินไทยเนาะส่วนเงินลาวแมนแสนหกสิบห้าพันกีบเนาะเออเสียของค้อด้วยสายมันโบลิน เออโอเคข้องคอข้างแน่โอเคมื่อนี้ยเสื้อผาน้องๆมาซ้อมดนตรีเนาะเกียมใส่งานพัดหัดอิงหังพี่น้องเไยนี่มีแค่นี่อ่ะสวัสดีมอแค่นซื้อยังเจ้าสวัสดีอ่ะซื้อบาดินบาดินเนาะดินมอแค่นเนาะโอเคโอเคเอาเจ้าเดชจิงสาเนี่ยซื้อยังสวัสดีซื้อเออเอาเองมีซื้อบาอับบาดินคินโอ้ โอ้เป็นผู้ตีตีสิงเนาะโอเคเจ้าสวัสดีเจ้าชื่อยังสมาเดีโอขี้เจ้าเนื้อมาเนื้อชื่อสว่างโอ้มือกองอ้าฟังเนื้อฟังตัวน่ยพี่น้องโอเควัอนี้เขามีซ้ำสิ้นพี่น้องนี่มีกองกองยังนี่โอเคกองซิงแซบแลายก็มีแครนโอเคอันนี้คนประขาดแครนเนาะ ไฟอยู่ไฟกินอันนี้มันไฟนอลนี่โอ้เฮียนอเฮียเจ้จัดการชวนโมแกนฮู้จัดการวงเนี่เนาะเออวงวงอันยังเกาะเขาเนี้ยเชิงแค่นนอเนาะโอเคโอเคเอ้าเมื่อนี้เขาชิมาซ้อมล้ำยังเมื่อไหร่ลำตังไวเนาะลำครับลำซีจังหวะอันนั้นทองทิ่นแข้งสวรรค์เขตเนาะมีล้ำยังตังไวาย phủ thay okay, con sò ăn con sò okay, ăn là cả làm bàn sò ok á ah, bò ok á ah, kiếm kiếm ok xe khen vâng mò cà phê cà ta không Hãy โอเคสิงสิงเกมเด้อโฮตี้จะตี้สิงนะเชียงขึ้นไปเชียงขึ้นเดออ่าเกมเกมเกมพี่น้องมื้อนี้อยู่หน้าบ้านพี่น้องเลยเสียงรถรบกวนหน่อยนึงกลองเฮาก็มีโอเคแน่ฟังเด้ออาจารย์ว่าเสียงแค้นขึ้นแล้วเสียงหยังเสียงเสียงสาบเนาะแล้วก็จังเสียงกลองโอเคเอามาแค้นขึ้นก่อนโอเคอ้าวลำตั้งไหวลำตั้งไหว 哎，嘿呀、yeah. hey！<Hey. S 1> <laughs> มาเนี่ยอพาอดนะดามมานีครับนแน่งตาพาดนะพาดนะพาดนี่พาดที่นี่ไปเออพาดฟาดาดเลยเดยีดด๋ยวไ้ฟาดเลยโยต้อนได้ได้ยโต้อนเด้อ ลินลำได้บ่บลินลำไปเลยแม่เจ้าได้ฮะอันนี้มาแคนั้นเนาะนี่เนาะคนประาศแคน Evelyn kìa này Ê, vàng chơi, nhạy chơi 来来来 Legenda